ครับครับไม่ดีไม่ดีไม่ดี
อ้าวยืนคนละมุมเลยค่ะยืนคนละมุมเลย เป่าพูดพร้อมกันห้ามกินแรงเพื่อน
ครับ
เห็นลูกอมเมื่อใดเอาปากลงไปคาบแต่ต้องให้เห็นพร้อมกัน3 เม็ด
ครับ
พอคาบขึ้นมาในปากปั๊บเอานิ้วฉีกแกะแล้วก็ไปยืนดูดตรงนู้นเลย
ครับ
อ้าวพร้อม
กติกาเข้าใจพร้อม
พูด
เอายังไม่มา
พร้อมกันพร้อมกัน
ยังเบา ยังเบาเกิน
เร็วๆ
ต้องแรงอีก
แรงหน่อยสิคะ
เจ้าเจอแล้วคาบเลยคาบเลย
เอาค่ะข้าว
คาบเลยจ้าคาบเลย
ข้ามข้าม
เอาอีกเอาอีกเร็วๆ
เอาแกะแกะ
ข้ามเสร็จแกะไปยืนดูโน่น3 คนมา
มา
ลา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  อย่าหล่นนะจ๊ะ
ถ้าหล่นก็ต้องเก็บกินนะ
ถ้าหล่น มาอีกแล้วถ้วยที่สอง
ออกไปเลยครับสามคนออกไปเลย
อ้าวออกไปยืนคอยที่เดิมเลยค่ะกินเข้าไปเลย
มาเลยมาเลยมาเลย
บังอีบได้หรือยังบังอีบโอ้โหสภาพครับโอ้
กินเข้าไปเลย เอายืนคนละมุม
โห ไปกันเถอะที่รักฉันจะลงโทษเธอ
แกะกินเลย แกะกินเลย
เอาเป่าพร้อมๆกันนะ
เอาเป่าพร้อมๆกันห้ามกินแรงเพื่อนนะอ้าว3 4 ไปเลย
เอาเชิญ
อ้าวเริ่มโอ้โห
แรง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 
แรงน้อย
โอ้โห
ของลูกกลางแล้วลูกผม
โอ้โห
เอาเลย
แรงแรงให้เจอลูกอมนะ
อย่ามีกันไอ้เปิดเป่า
ว้าวว้าวลูก
เอาละครับลูก
ด้วย
มาเร็ว
ที่สองครับเอาเจอแล้วครับเลยครับ
คาบเลยคนละเม็ดเม็ด
ครับเลยครับเลยครับทั้งแป้งนั่นแหละ
เอาเลยเข้าคนละเม็ด
เอาละครับ
เอาแกะเลย
แกะแล้วก็ไปอมไป
แกะกับมือได้เลย
เอาแกะ
ดูใต้ต้นไม้เลย
โอเคไป
เอาแกะเลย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 
โอเคครับแกะเลยครับแกะเลยครับ
แกเร็วแกเร็ว
เอาแกะเลยแกะเลย
เดี๋ยวจะเล่นกิน
ผู้ชายบอกว่าผู้หญิงอย่าเป่าอย่าเป่า
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันเจียว
เฮีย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  เข้าแถวครับเข้าแถวต่อหนึ่ง
ยังไม่หมด
อันนี้คือด่านที่ง่ายที่สุดไหม
ใช่ใช่
ง่ายที่สุด
ง่ายฟุด
ง่ายจุงเบย
แต่ต้องมีสมาธิในการเล่นนะครับ
อ่ะมาฝั่งนี้มา ด้านนี้ค่ะ
เอาใจเร็วไหมอ่ะ
มาล้อมๆหน่อย อ่ะจัดแถวจัดแถว
แถวกระดานแห่งหนึ่งครับ
เข้าเลยหัวหน้าเข้าเลยจะอยู่หัวอยู่ท้ายอยู่
ช่วยเร็ววะ
ช่วยเร็ว
ช่วยเร็วยุกหลังไอ้แล้วช่วยเร็ว
ช่วยเร็ว อ่ะเกมนี้ก็คือ
กติกาครับกติกา
กาข้าวไข่ เอาช้อนคนละอันไว้กิน
เอาช้อนใส่ในปากนะครับคนละท่าน
ใส่ในปากห้ามใช้มือจับ
ห้ามใช้มือจับ
เอามือไพ่หลังไว้
ห้ามใช้มือช่วย
ใช่ ถ้าลูก
ใช้ปากและความทรง
พี่จะเอาลูกปิงปองใส่ลงไปแล้วคุณก็เทเพื่อนเทจนไปถึงคนสุดท้ายภายใน 5 นาทีคุณได้กี่ลูกคือความสามัคคีของคุณถ้าตกลงข้างล่างตรงกลางเริ่มคนที่1ใหม่
ครับ ครับ แล้วก็ ไม่ครับ
โอเคนะคะ
ไม่มีการหยิบใส่ช้อนนะครับ
อ่ะ จัดแถว
มึงไปแล้วเลย
ขวาหัน
สงสารอ่ะ
สูงกับต่ำเหรอ
บอกเลยว่าพี่ก็อยู่หลังเพื่อนเล
ให้แกอยู่ว่า อ่า
ก็บอกเลยว่าถ้าอยู่เงียบกล้วย
มันจะยากไม่ใช่เหรอ
ไม่
ให้บังก็อยู่หลังแหละ
ให้พี่สุนทรอยู่หน้าดีกว่าเพราะว่า
ให้อยู่วะ
คนแรกใช่ป่ะ
ใช่คนแรกมันจะง่ายกว่า ถ้าคนหลังมันยาก
โอเคครับมาเลย
เนี่ยมาไม่เท่าเพื่อนก็ลำบากอย่างเงี้ยเกิดมา
นี่กันเรียบแบงแบบเจ็บเลย
โอ้ยรูปปากเลยวะอยู่นะผู้หญิงเดี๋ยวรูปปากเลยวะเฮ้ย
เดี๋ยว
ใช่ไงเมื่อกี้
เดี๋ยวอันนี้ของผู้ใด
อ่า
ของหนูนะคะ
ใครทำไมอ่ะ
ป๋า
กลับกินกลับ
จนเลยผมบอกเลย
โอ้โห ขนาดนั้นเลยป่ะ
กินกลับครับกินกลับกินกลับช่วยไม่ได้กินกลับไม่ต้องลูกใหม่ลูกนี้แหละกินกลับครับ
ไม่เถอะ บอกเองไม่เคยกินดิ ดีว่ากินก็เพื่อน
เพราะว่าหนึ่งกติกาพี่ไม่ได้ใช้น้องคาย พี่แค่บอกให้น้องคาบช้อนโอเคไหมคะ
โอเคนะครับเริ่ม สวยเลยกู สวยเลยกู
เอาสิ
เพราะว่า
อะไรวะของทิ้งเล็กกับมากินอีก
พี่
อะไรนะสั่น
จับเวลายังพี่อัน
ปากสั่นอ่ะ
ที่บ้านไม่มีอะไรกินเหรอ
พร้อม
ใครทิ้งแล้วเอามากินอีก
ไป
ไปเริ่ม
ไว้
เอ้าไก่ย่าง
จับเวลา
ย่อให้เขาหน่อยเอามือไพ่หลังไว้ด้วยนะ
เม็ดเด็ก ตำเลยตำเลยตำเลยไก่ย่างเม็ดเด็กเอ้าย่อหน่อยสิ
คุณขยันหน่อยคุณขยันหน่อยดิ คุณขยันหน่อยดิ โอ้โหแม่งตัว
ลุงเรา
เอาใหม่ครับใหม่
เริ่มใหม่เริ่ม
ไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจ
เอาใหม่เอาใหม่
บอกแล้วอยู่ก็จุดตาย
ยกหน่อยยกหน่อยไปยกหน่อยไป ต้องตั้งฉากหน่อยตั้งฉากหน่อย ตั้งฉากต้อง
ได้แล้
โอเคได้แล้วหนึ่ง
ว ไป
แม่เอ้ยน้ำลายเกือบลงไปกันเดี๋ยวคุณนะ
ยังอีก แค่นี้แค่นี้แค่
เร็วเร็วเร็ว ตำเลยคนนี้ตำเลย
เกิน แค่นี้
เออเพื่อนเออ
คือ
เร็วเร็วเร็วใหญ่แล้ว
เท่าที่
ไปบอก
ใหญ่แล้ว
ทำกูเราไม่โหลดเราไม่โหลดก้มมัน
ใครยายเขาทำเอง
ความพยายามน้องประคองประคอง
แล้วก่อน เข้าใจนะ
อันนั้นจะ
ใจเย็นๆ
ไปบอก
จุ๊บโอ้
อย่าใจเย็นๆ
ใครแล้วเขาทำ
โอ้
ใจเย็น
เอง
เขาเห็นดูกันเลย
ตายแล้วเดี๋ยวเวลาเขาชอบ
ย
โอเคโอเคโอเค
มันไม่ได้บอก
จ้าจ้าจ้า
นั่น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 
รักกันมากเลยนะคู่นี้นะทำไมต้องจูบกันด้วยอ่ะเอาจูบไปอีกละ
โอ้โอ้
จูบไป ใจ
โอ้
ที่รั
อ้า
ก
ว
ยไม่มีอุปสรรคเลยเว้ยตอนนี้
เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผู้ชายนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยผู้ชายนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยผู้ชายนะเว้ย
เฮ้ยอย่าเสียสมาธิเสียสมาธิ
เฮ้ย
มีสั้นสั้นสั้น
โอ้ยจะโมงกันจะโมงกัน
เอาเถอะเอา
สมาธิดีเว้ย
แต้ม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 
อันนี้สั่นจังเลยผู้หญิง
ไอ้น่ะเกินเกินเกินไอ้ยาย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 
แต้มแต้มแต้ม
อ้าวเรียบร้อยจบเริ่มใหม่
ไม่ผ่านโอ้โหอุตส่าห์มาจากโน้นแล้ว
อันตายแล้วตัวใดตัวนั้นตายแล้ว
เอาไปเอาไปเอาไป เอาไปเอาไปเอาไป
จบเลย
เสียดายโอ้เอาไหมเว็บไม่
ปัญหาเรื่องจะได้จูบใหม่อะรู้แผนรู้
เออนี่มันไม่มีอุปสรรคเลย
มาไวเลยเริ่มไวแล้วเริ่มไวแล้วเริ่มไวแล้ว ไวไหม
สมาธิสิ
ยังไม่ได้สักแต้มนะครับ
อย่ารีบอย่ารีบ
ใจเย็นๆค่ะไม่ต้องรีบ
มันมีคะแนนด้วยนะน้องมันมีคะแนนด้วยนะครับ
ต้องตั้งใจหน่อยทีมเมื่อกี้ได้ตั้ง 5-6 ลูกนะ ต้องตั้งใจหน่อย
มีคะแนนที่เวลาได้ไหม
มันล่วงอย่างเงี้ยมีคะแนนด้วยนะครับคะแนนเสียนะครับ
โอ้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 
5 นาทีนะครับต้องได้
อ่านหนังสือแล้วยังมีสมาธิเลยอย่ารีบตาอย่ารีบวงอ่านให้ครบอ่านให้ถ้วน
อัน โอ้โอ้โอ้
น้องจะรู้ว่าคำตอบมันเหมือนทุกข้อนะครับ
ต้องใจเย็นๆครับใจเย็นๆ
มสธ.คำตอบเหมือนหมดทุกข้อ
ใช่ถ้าแต่ว่า
แต่จะมีข้อที่ถูกที่สุด
มันแบบพอกันตอบตกเดี๋ยวชุดอะไรเกี่ยว
2 นาทีผ่านไป
ตอบไม่ได้ตกเลย
เร็วครับเร็วเร็วรับไปก่อน
เดี๋ยวน้องหายใจไม่ทัน เขาหายใจทางจมูกน้องไม่หายใจทางปาก
จมเอ่ยจมงา
หมายว่า
ใจเย็นๆใจเย็นต้องมีแต้มนะครับต้องมีแต้ม
ที่รัก เอา
ออดแอดออดแอด
โอเคโอเคโอเค
เอามาอีก
เร็ว
ออดแอดออดแอดยังไม่ได้แต้มเลย
ทีมนี้เขานั่งกินกันเรียบร้อย
โอเค
แล้วไปฝั่งนี้ไม่ยืนนี่นะนี่เรานั่ง
ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องแคบไม่
นั่ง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 เลยป้านั่งเลย
ๆ
ต้องแคบ
นั่งเลยนั่ง
โอ้ยน้ำลายเต็มช้อนเลยว่ะเฮ้ยน้ำลายเต็มช้อนแล้ว
เวลาเท่าไรแล้วเวลาเท่าไรแล้ว
อย่างอย่าหล่นโอ้เกือบไปเกือบไปเกือบไป
ใจเย็นใจเย็นยังไม่ได้คะแนน
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
เลยเนี่ย
เบาๆเบาๆ
เบาๆ
ยังไม่ได้คะแนนเลยเนี่ย
จะมีแต้มแล้วจะมีแต้มแล้วจะมีแต้มแล้วใจเย็นเย็นสุดท้ายสุดท้าย
เอาเดี๋ยวตายแต่ดีตำรวจจัดการเลย เบาๆเบาๆอย่าใจมืออย่าใจมือ
ช้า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 
จะจูบเขาตัวเองอ่ะ
เบาๆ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 
ตัวเองอ่ะ โอเค
แต้ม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 โอเคหนึ่ง
เอาเด้อย่าใจมือ
number one
อย่าใจมือ เร็ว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 ไปเร็วเร็วเร็วเวลาเม็ดเดียว
มาใหม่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 โอ้โห
น้ำลายย้อยเป็นกาว
ได้ลูกเดียวเองนะเว้ยได้ลูกเดียวเองนะเว้ย
ได้ลูกเดียวเองนะครับเนี่ย
ลูกเดียวเองนะเว้ยเฮ้ย
เร็วเร็ว
เสียเวลาจังเลย
ระเบิด
จะเอารางวัลเปล่าเนี่ยมีรางวัลด้วยนะครับ
เร็วอีก1 นาทีครึ่ง
โอ้
มีรางวัลด้วยนะครับ
เร็วครับเร็ว
คนในแรงลงทุกได้ด้วยกลับอยู่
ที่รักที่รักตัวเองอ่ะอาจารย์
ตักตัก บรรยายนี่ตักก้องเปือน
เทดังข้างกันนะ
ใจก้องเปือนตัก
อะไร
อยากไปกวาง
ไม่เทดังข้าง
เสือเทียนี่แหละนี่ เล่นดูปุ๊บ
ได้น้อยเลย
ไปด้วยเดียว
แล้วแล้วอีก1 นาทีแล้ว
ช้อนแบบนั้นแหละ
อย่าแก้เลยตาโจรกัน
ไม่ถูกเลย
เบาๆเบาๆเบาๆ
ตัวเดียว
หายใจอย่าหายใจนะ
ดีกันใหญ่เลยก็น้ำลาย ไอ้ไรแกไอ้ใจตายไหม
ได้อ่ะ
โอ้พะน้อง
หายใจเราพูดว่าลั่น
ไหวโอ้จับ
เอาช้อนเตินเอาไว้ข้างบน
เอาออกก่อนก็ได้เจ็บ
เสียบไว้ข้างบนแบบนั้นแหละ
ไม่มันต้องอยู่ที่คนเบาๆด้วย
เร็ว 30 นาที
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้จวนตรงด่ะไอ้จวนตรงกัน
ได้แล้วได้แล้ว
ไอ้นะ
เบาๆใจเย็นใจเย็น
ป้านตรงนี้ไม่ปลือแล้วไปตรงนู้นแล้วเดี๋ยว
ช้อนเลยช้อนเลยป่ะ
มามามาจุบทีหนึ่งมามามาจุบที
เร็ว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 
ช้อนตะแคงช้อนตะแคง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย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 
เฮ้ยก่อนนี่กี่กดขาไปเลยวะ
ยากเย็นแสนเข็ญมาแล้วมาแล้วฟ้า
เร็วป๋า
มืออย่าช่วยมืออย่าช่วย
ขึ้นขึ้นขึ้น ตายแล้วลูกอีกบอกเปียกต้องเวนี่ทีมนี้
รับก่อนรับก่อน